สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื่อนี้กับมาพอกับช่อง TAN Traveler คนเดินทางอีกสักมือหนึ่งนะคะ มื่อนี้ไม่ส่วนพี่น้องมากินข้าวนำกันได้จ้า มื่อนี้เลิกงานกับมาเอ่ยกับผ้าเฮ็ดกับข้าวมาสู่กินเนาะค่ะ มีหยังหูจักบ่พี่น้องหูจักบ่สิบอกให้สิบอกให้ มี แก
แกงขี้เหล็ก
ง แกงคุณเหล็กค่ะ
แกงเหล็ก
แกงคุณเหล็กค่ะ แกงคุณเหล็ก พี่น้องนี่แกงขี้เหล็กเนาะนี่แกงขี้เหล็ก เอื่อยเราเฮ็ดมาสู่กินบักหลายเต็มถ้วย แล้วก็มีหยังในบ่มีหยังอีกมีหยังอีกอ่ะพี่ยกนี้พี่ยกนี้ยกให้ท่านผู้ชมได้เห็น
น้ำยาขนมจี
ขนมจีนน้ำยากะทิค่ะ
น
น้ำยากะทิ ชาวจันทบุรีนะคะ น้ำยากะทิชาวจันทบุรีค่ะแล้วเฮ็ดมาแซ่บสู่กินแซ่บน้ำนี่กับขนมจีนนะจ้า แล้วก็ กินหน่อยเนาะมันนี่กินหน่อยกันเลย อีกอย่างหนึ่งจ้ะ
ทอดมันปลากาย
ทอดมันปลากาย พี่น้องมาเบิ่งเด้อ ว่าสิกินเหลือบ่ ทอดมันปลากายน้ำจ้า
วันนี้ ไม่ได้ไปทำโอก็เลยมีเวลาทำกับข้าวก็เลยทำน้องทำโอก็เลยทำกับข้าวมาให้น้องกินค่ะ
พี่เขาไม่ได้ไปทำโอ น้องทำโอคนเดียว แล้วก็มี อันนี้น้ำพี่น้อง นี่เนี่ยบักพริกตะหมู่ว่านค่ะ กินบ่เหมิดมันเผ็ดแห้ง
แล้วก็ผักสดๆนะคะสวยๆใสๆ
ผักงามหลาย
แต่อันนี้ไม่ค่อย
ผักงาม บักพริกเมื่อวานจะกินบ่เหมิดกินไปสองหน่วยเผ็ดเกือบตายพี่น้องเผ็ดแห้ง อืม
ผักงามจากสวนนะคะ
แล้วก็มีผักอันนี้น้ำ ติดิว ถั่วงอกค่ะ ขาวจั๊วะนะคะ คือข่อยบอเห็นบ่งามบอ
ตอน ตอนนี้หิวมากเลย
งามหลายจ้ะ
ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลยขอกินก่อนนะคะ
พี่น้องมากินน้ำกันได้จ้ะเด้อมากินน้ำกันข่อยว่าสิกินขนมจีนนะ ถ้าสิกินขนมจีนถ้าสิกินแกงขี้เหล็กก่อนข่อยก็อยากกินแกงขี้เหล็กแน่อยากกินขนมจีนแน่ สิพาพี่น้องมากินน้ำกัน พี่น้องสิกินหยังก่อน
อร่อยอร่อย
เจ้าจะกินหยังก่อนพี่น้อง
ผักสดๆจากสวนนะคะ ขนมจีนอร่อยอร่อย อืม คนจันทร์ชอบชอบกินขนมจีนนะคะ อืม
แซ่บหลาย อื้อ สำลัก ทอดมันเป็นเผ็ดจักหน่อยนึงเอาแล้วสำลัก
อร่อยเนาะ
อร่อย อร่อยเหาะ พี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันได้จ้า พี่น้อง หมดไปจานหนึ่งเลยจ้ากระปุ่น สกินนั่นแกง อ่าผักขี้เหล็ก พี่เอาไปใกล้ๆให้พี่น้องท่านผู้ชมได้เห็น ให้พี่น้องเราได้เห็นอืม
แกงกะทิขี้เหล็กกับเนื้อค่ะ
เนี่ย กินขนมจีนไปแล้วจานหนึ่ง ก็เสียดายสิกินอันหนึ่งก็ยังอันหนึ่งเสียดายอันหนึ่งก็เลยสิกินอย่างละจาน ก็ยังว่ากินหน่อย อ้วนสิซ้ำอ้วนสิสิสร้างน้อยแล้วค่อย สิซ้ำสร้างน้อยแล้ว
อร่อยอร่อย แกงขี้เหล็กใส่เนื้อ แกงเนื้อใส่ขี้เหล็ก
อ้วนซ้ำสร้างน้อยแล้ว
อืม
สร้างมันเถอะเนาะ กินแล้วไม่แห้งเฮ็ดงาน กินแล้วไม่แห้งเฮ็ดงานก็กิน เขาจะกินแล้วไม่แห้ง
ขี้เหล็กไม่ขมเลยเนาะ ไม่มีรสขมเลย ต้มน้ำทิ้งครั้งเดียว ไม่ขมเลย ผักมาจากสวนออร์แกนิก
ธุรกิจของดำค่ะ ธุรกิจของดำ แกงขี้เหล็กดำ แซ่บๆพี่น้อง ข้อยไปได้กินหลายปีแล้วเขาก็อยากกินเนาะบ้านเฮา แม่นบ้านเฮาได้เก็บหนานี่บ่แม่นบ้านเฮาเก็บหนานี่เนาะ กันเก็บหนา หน้าฝนมันก็สิขมเนาะ มันสิมันสิมันสิเบียร์นะ กันเก็บหนานี่มันก็สิแกงแซ่บแกงขี้เหล็ก กันจำบ่ผิดนะกันจำบ่ผิดนะ กันหน้าฝนมันก็จะกินแล้วมันบ่แซ่บ
โชคดีที่ไปได้มาจากตลาด อร่อยมากๆ อืม อร่อยอร่อย
เออเป็นหิวเขา
อยู่มาก
<laughs>
อร่อยมาก อืม
คันบ้านเฮากะ สิแม่นช่วงนี้แกงแซ่บเนาะ แกงแซ่บไปฮอดพ้นเดือนเมษานะหลังจากนั้นมันก็สิขม คิดเลยค่อยคิดว่า แซ่บหลาย
อร่อยอร่อย
อันนี้ก็แซ่บเด้อพี่น้อง
อืม
ปลากาย มีปลากายน้ำจ้ะทอดมันปลากายกินเบิ้ง
ผักสดจากสวนนะคะ อร่อยอร่อย ไม่เบื่อ กินยังไงก็อร่อย หวานหวาน
แซ่บกันพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บหลาย แซ่บทั้งหมดขนมกินก็แซ่บ แกงขี้เหล็กก็แซ่บทอดมันปลากายก็แซ่บ ได้กินน้ำมันนี่สะอ่ำพ่อได้เศร้ากินฮอดบ้านแน่ คันบ่ได้กินก็จะคิดฮอดบ้านอำลำอำลำนั่นล่ะ นี่ใครแน่ได้กิน สมัยซุมือมันก็พ่อได้หาย ได้กินอยู่จ้าลังเทือเขาก็ พวกแม่ค้าก็สั่งมาขายนะเขาสั่งออนไลน์มาขายเขาก็ได้ ลังเทือนไปพ่อก็ได้ซื้อน้ำมันนี่มากินลังเทือบ่พ่อก็บ่ได้กิน ลังเทือก็ได้สะเดามาแน่ได้ ชะอมมาแน่น่ะ ลังเทือก็ได้
ต้นหอมราชา หอมธรรมชาติหอมอร่อยหอมหวานหอมกลมกลืน กลืนแล้วไม่มีคาย ถั่วงอกนะคะถั่วงอกสดๆทั้งกรอบทั้งมัน อร่อยค่ะ
จังใดก็แค่นี้ก็นะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ กันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อผู้ใดมีอย่างก็ตำหนิติชมกันได้เนาะ อันขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดแชร์กดไลค์กดติดตามกด subscribe เนาะ อันอย่าลืมกดกระดิ่งติ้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 งนำเด้อจ้าย่ำข่อยไปก็จะไปปลุกมือเจ้ามานั่งฟังข่อย อย่าลืมเด้อ ข่อยจะบอกมือเจ้ามานั่งฟังข่อยคุยกันคุยกัน นั่นแหละอันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันกัน จังใดก็แค่นี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ